ท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้ผมได้พูดคุยเรื่องของการบริหารการจ้างงาน หรือว่าการจัดการตั้งแต่เรื่องกระบวนการการสรรหาการวางแผนตลอดจนเรื่องของวิธีการการสัมภาษณ์บุคลากร ในช่วงวิกฤตโควิด หรือช่วงวิถีชีวิตใหม่ๆ หรือ New Normal ของไทยเรานะครับ ตอนนี้เองฮะใน บริษัทต่างชาติมี ผลการดำเนินกิจการในช่วงไตรมาสนี้เนี่ยนะครับ เป็นลบมากมาย หลายกิจการหลายโรงงาน หลายองค์กรที่ผมไปเป็นที่ปรึกษา ส่งผลกระทบ แล้วส่วนใหญ่จะมาปรึกษาเรื่องคดีแรงงาน แล้วก็การปรึกษาเรื่องการบริหารงานทรัพยากรบุคคลในยุคโควิด -19 เนี่ยนะครับหลายรูปแบบนั้นทำให้ส่งผลกระทบให้กับทางผู้ประกอบการนั้น เกิดความไหวหวั่นในงานด้านของการจ้างงาน หรือแม้แต่เรื่องของการบริหารจัดการบุคลากรหรือทรัพยากรมนุษย์ ให้มีประสิทธิภาพประสิทธิผลสูงสุดนะครับทำไงก็แล้วแต่ครับบุคลากรนั้นจะต้องมีการหมุนเวียนเปลี่ยนงาน จะต้องมีการถ่ายเทลักษณะของงาน เรื่องของการจ้างงานเลยมีความสำคัญ เพราะเป็นเรื่องของต้นทุนในกระบวนการการจัดการในเชิงการบริหาร วันนี้ทั้งวันนะครับผมได้พูดคุยกับทางผู้ประกอบการ แล้วก็ให้ข้อเสนอแนะ เพื่อจะเพิ่มประสิทธิภาพประสิทธิผลทำให้องค์การนั้นอยู่ได้บุคลากรอยู่ได้ แล้วก็สามารถทำให้บุคลากรนั้นมีประสบการณ์ใหม่ๆ มีทักษะในงานใหม่ๆ โดยที่ไม่ยึดกับรูปแบบเดิมๆนะครับเขาบอกว่าตอนนี้เองฮะหลายๆสถานประกอบการจำเป็นจะต้องมีการหมุนเวียนมีการสอนงาน มีการถ่ายเททรัพยากรบุคคลจาก งานหนึ่งไปอีกงานหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวิธีการทำให้ชะลอการเลิกจ้างชะลอเพื่อจะ slow down ของคนของงานด้วยนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือความห่วงใยที่ทางสถาบันพัฒนาทุนเพื่อสังคมนั้นห่วงใยทุกๆท่านห่วงใยทุกสถานประกอบกิจการนะครับเอาละครับวันนี้เองก็จะเป็นเนื้อหาของการจ้างงานล้วนๆกับเนื้อหาของการให้คำปรึกษาเกี่ยวพันเรื่องของคดีแรงงาน แล้วก็เนื้อหาของการเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานมากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้มากับน้องโยชวาในช่วงปิดเทอมฮะก็เป็นอีก คนหนึ่งนะครับ บุคลากรคนนี้น่าจะเป็นเยาวชนอีกท่านหนึ่งที่พยายามศึกษาความรู้และเรียนรู้นอกห้องเรียนครับ วันนี้เราเลยมาดู ไร่นาสวนผสมแปลงนี้ครับซึ่งเป็นไร่นาสวนผสมที่เราบูรณาการจากหัวใจ แล้วก็น้อมนำเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 มาใช้กับประโยชน์สูงสุดครับไม่ว่าจะเป็น มะนาวแคลิฟอร์เนียที่เราปลูกไว้มุมด้านนู้นนะครับ ด้านนู้นนะครับ ยังมีการเลี้ยงปลานิลนะครับ มีการปลูก ผักสวนครัวรั้วกินได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศนะครับมะละกอแล้วก็ใบสะแหน่โหระพา หรือแม้แต่ มะเขือยาวตลอดจน ถั่วฝักยาวนะครับ หลายอย่างฮะอยู่ในไร่นาสวนผสมแปลงนี้ ถัดไปมุมนู้นนะครับจะเป็น ส้มโอขาวแตงกวา แล้วก็มีมะม่วงพันธุ์ดีจากจังหวัดฉะเชิงเทราครับ ตลอดจนมะพร้าวน้ำหอมจากอัมพวา อีกไม่น่าเกินจาก 2 ปีนี้นะครับ ผมเชื่อว่าคงจะมีดอกออกผลให้พวกเราได้มีโอกาสรับประทาน แล้วผมตั้งใจนะครับ จะไม่มีการซื้อขายครับ เราอาจจะ นำมาแบ่งปันให้กับทุกๆท่านนะครับ ที่เป็นเครือข่ายของพวกเรานะครับ เพื่อจะดูว่าไรนาสวนผสมแปลงนี้เนี่ยมีวิธีการจัดการอย่างไร แน่นอนครับเรามีน้ำที่พอประมาณในช่วงฤดูแล้งเนี่ยนะครับ ก็จะใช้ทรัพยากรน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผสมผสานเรื่องของงานที่ปรึกษาด้านแรงงาน และก็การสรรหาว่าจ้างบุคลากร และก็การบริหารแรงงานสัมพันธ์ ตลอดจนเรื่องการจ้างแรงงาน ผสมผสานกับเรื่องของความคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 วันนี้เราเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับ ที่นี่คือสรรคบุรีชัยนาทสวนดรพลูปลูกปัญญาครับ